สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง issssabithip นะคะ เรามาฟังประวัติอดีตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปกันค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมท นายกรัฐมนตรีคนที่หกของประเทศไทย นักการเมือง นักกฎหมาย นักการทูต และนักวิชาการ อดีตนายกรัฐมนตรีประเทศไทยสี่สมัย ผู้ร่วมก่อตั้งและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก่อนเข้าสู่วงการเมือง เคยเป็นผู้พิพากษา และเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมท เกิดที่ค่ายทหารในจังหวัดนครสวรรค์ เป็นโอรสในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบกับหม่อมแดงบุญนาค ชีวิตครอบครัว สมรสกับท่านผู้หญิงอุศนาปราโมท มีบุตรชายสอง บุตรหญิงหนึ่ง การศึกษา เริ่มศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เข้าเรียนชั้นม สาม เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ จากนั้นได้เดินทางไปศึกษาต่อที่เทนคอลเลจ ในเมืองนอตติงแฮม ประเทศอังกฤษ และศึกษาต่อปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ประเทศอังกฤษ แล้วสำเร็จการศึกษาด้วยคะแนนระดับเกียรตินิยมอันดับสอง หลังจากนั้น เข้าศึกษาต่อที่สำนักเนติบัณฑิตอังกฤษ ในกรุงลอนดอน ได้คะแนนเป็นที่หนึ่งได้รับรางวัลเป็นเงิน สามร้อย กีนีจากสำนักกฎหมายอังกฤษ เมื่อเดินทางกลับมาอย่างประเทศไทย หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมท ได้ศึกษาวิชากฎหมายในไทยเพิ่มเติม จนกระทั่งได้รับเนติบัณฑิตไทย และเข้าฝึกงานที่ศาลฎีกาเป็นเวลา หก เดือน จึงได้เป็นผู้พิพากษา ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขานิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสาม และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขามนุษยศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติไทเป เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ชีวิตการงาน เป็นผู้พิพากษาศาลแพ่ง เป็นผู้ช่วยกรรมการศาลฎีกา และผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ ช่วงหลังของการรับราชการ ได้ย้ายไปกระทรวงการต่างประเทศ และได้แต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาในปีพศ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก เข้าสู่ประเทศไทย หม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมทได้ประกาศนโยบายเป็นอิสระ ไม่ขึ้นกับรัฐบาลในประเทศไทย จึงถูกตัดสัญชาติไทยจากรัฐบาล และได้รวบรวมคนไทยในต่างประเทศ จัดตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้นเพื่อต่อต้านญี่ปุ่นอย่างลับๆ โดยปฏิบัติการติดต่อกับฝ่ายสัมพันธมิตร หม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมทเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายในมหาวิทยาลัยหลายแห่ง เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นต้น และเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เคยรับราชการ ถวายและเล่นดนตรีร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เป็นประจำทุกวันศุกร์ในวงลายคราม เป็นหัวหน้าทีมทนายความในคดีปราสาทเขาพระวิหารเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า กับกัมพูชาในศาลโลก การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมทดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้งหมดสี่สมัย สมัยที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สมัยที่สองเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมัยที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมัยที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงวันที่ หก ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง หม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมทอัครราชทูตไทย ณ กรุงวอชิงตัน ในฐานะหัวหน้าเสรีไทย สายสหรัฐอเมริกา ได้รับเชิญให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากนายทวีบุญยเกต เพื่อเจรจากับประเทศอังกฤษเกี่ยวกับสถานะของประเทศไทยที่เป็นฝ่ายเดียวกับสัมพันธมิตร ภายหลังการประกาศสันติภาพ โดยรัฐบาลของนายควงอภัยวงศ์เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ให้การประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรของรัฐบาลจอมพลแปลกพิบูลสงครามเป็นโมฆะ โดยเดินทางกลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถทางภาษาตลอดจนความเข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณี และระบบกฎหมายตะวันตกเจรจากับฝ่ายสัมพันธมิตร ที่ครั้งแรกประเทศอังกฤษได้ยื่นขอเรียกร้องให้ประเทศไทยเป็นเมืองในอานัต แต่หม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมชสามารถเจรจาให้ไทยหลุดพ้นจากการเป็นเมืองในอาณัติของอังกฤษได้สำเร็จ โดยอังกฤษและไทยได้ลงนามในความตกลงสมบูรณ์แบบเพื่อยุติภาวะสงคราม ระหว่างไทยกับบริเตนใหญ่และอินเดีย ที่สิงคโปร์เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีใจความสำคัญคือ ไทยต้องคืนดินแดนในมาลายูและรัฐฉานที่ได้มาระหว่างสงคราม ให้แก่อังกฤษ และต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่ทรัพย์สินของอังกฤษที่ถูกไทยยึดครองระหว่างสงคราม เป็นข้าวสาร หนึ่งจุดห้า ล้านตัน จากนั้นไทยได้ทำการตกลงกับฝรั่งเศส มีจุดประสงค์เพื่อขอเข้าเป็นสมาชิกสหประชาชาติ โดยได้ตกลงคืนดินแดนที่ได้มาจากกรณีพิพาทอินโดจีน เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ให้กับฝรั่งเศส แต่ฝรั่งเศสยังเรียกร้องให้ไทยมอบพระแก้วมรกตและพระบาง ให้แก่ฝรั่งเศส โดยอ้างว่าเคยอยู่ในลาวมาก่อนถึง สองร้อย กว่าปี และเมื่อลาวเป็นดินแดนในอาณัติของฝรั่งเศสแล้ว ไทยก็ควรคืนพระแก้วมรกตให้แก่ลาวด้วย แต่ฝ่ายไทยอ้างว่า พระแก้วมรกตค้นพบครั้งแรกในประเทศไทย การที่ต้องอยู่ในลาวถึง สองร้อย กว่าปีนั้น เป็นเพราะพระชัยเชษฐาได้นำพระแก้วมรกตจากเมืองเชียงใหม่ไปไว้ที่เมืองหลวงพระบางและเมืองเวียงจันทร์ ดังนั้นการที่สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาไว้อย่างกรุงธนบุรีและกรุงเทพตามลำดับนั้นจึงเป็นการนำกลับคืนสู่สถานที่เดิม ทำให้ข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสข้อนี้ตกไป ส่วนพระบางนั้นไทยได้ส่งคืนลาวไปตามข้อเรียกร้อง นอกจากนี้ไทยยังได้เปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับสหภาพโซเวียต และทำสนธิสัญญาทางไมตรีกับประเทศจีน เพื่อไม่ให้คัดค้านการเข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติของไทย และในที่สุดไทยได้เข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมชได้ประกาศพระราชบัญญัติอาชญากรสงคราม เพื่อลงโทษผู้นำหรือหัวหน้ารัฐบาลที่ร่วมก่อให้เกิดสงคราม ที่ทำให้ประเทศเป็นฝ่ายปราชัย ซึ่งหากรัฐบาลไม่ตามพระราชบัญญัตินี้ ฝ่ายสัมพันธมิตรก็จะนำผู้ต้องหาไปดำเนินคดีในต่างประเทศในฐานะอาชญากรสงคราม หม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมชได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสี่ครั้ง โดยในครั้งสุดท้ายได้เกิดเหตุการณ์ หก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ตำรวจและกองกำลังติดอาวุธเข้าปิดล้อมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งมีนักศึกษาและประชาชนหลายพันคนชุมนุมประท้วงการกลับประเทศไทยของจอมพลถนอมกิติขจร ที่ถูกประชาชนขับไล่ออกจากประเทศไปเมื่อสามปีก่อน ในวันเดียวกัน พลเรือเอกสงัดชลออยู่ ได้จัดตั้งคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมช หลังจากพ้นตำแหน่งแล้ว หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชได้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และวางมือทางการเมืองใช้ชีวิตอย่างสงบตลอดมา หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สืบต่อจากนายควงอภัยวงศ์ที่ถึงแก่อสัญกรรมไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ระหว่างการเป็นหัวหน้าพรรคนั้น หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชได้ชื่อว่าเป็นนักการเมืองที่เป็นสุภาพบุรุษ เล่นการเมืองด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใสมาตลอด แต่หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชมักประสบปัญหาความวุ่นวายในพรรค เนื่องจากสมาชิกพรรคมักสร้างปัญหาโดยการต่อรองขอตำแหน่งทางการเมือง และบางส่วนก็จะออกจากพรรคไปตั้งพรรคใหม่จนเกิดความวุ่นวาย ไม่สามารถควบคุมพรรคได้จึงได้ฉายาสื่อมวลชนว่าฤาษีเลี้ยงลิงหรือพระเจ้าตา เพราะถูกมองว่าอ่อนแอไม่สามารถควบคุมบริหารพรรคและรัฐบาลได้จนเกิดเหตุการณ์ หก ตุลา ชีวิตหลังจากนั้น หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านพักเอกมัย ใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือ และรวบรวมงานประพันธ์ต่างๆที่เคยแต่งไว้ก่อนหน้านี้ และแต่งเพิ่มเติมเช่น ประชุมสารนิพนธ์ แปลกวีนิพนธ์ ชีวลิขิต เป็นต้น รวมทั้งการวาดรูปทั้งรูปสีน้ำ สีน้ำมัน รูปสเก็ต เล่นดนตรี แต่งเพลงและปลูกไม้ดอกโดยเฉพาะกุหลาบ ซึ่งล้วนเป็นงานอดิเรกที่ท่านทำประจำ และยังคงให้สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นระยะระยะ รวมทั้งยังให้คำปรึกษากับพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะที่เป็นปูชนียบุคคลสำคัญของพรรคด้วย ซึ่งในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อันเป็นวาระครบรอบร้อยปีของท่าน ทางพรรคได้ก่อตั้งมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชขึ้นตามเจตนารมณ์ของท่านและทายาท และใช้ชื่ออาคารที่ทำการของพรรคหลังที่สองว่า อาคารหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชได้ถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคถุงลมโป่งพอง ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขณะนั้นอายุได้ เก้าสิบสอง ปี หกสิบสาม วัน จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ